วันนี้เราจะมา unbox แล้วก็บอกวิธีใช้งานเบื้องต้นของ Oculus Quest สอง อันนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญ channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค ดี ไอ วาย กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่วันก่อนได้ทำคลิปเป็นวิธีการซื้อ Oculus Quest สอง จาก Amazon ยู เอส นะครับ ผมสั่งไปเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของมาส่งที่บ้านนะครับ พอดีผมสั่งเป็นแบบส่งราคาถูกนะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันดูก่อนนะครับ ว่าพื้นฐานภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับว่าการใช้งานแตกต่างจากตัวเก่ายังไงบ้างนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็จะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ สั่งมาพร้อมกับสาย Oculus Link นะครับ สังเกตว่าตัวกล่องไม่ใหญ่มากนะครับ ส่งมาถึงสภาพโอเค ไม่มีการบุบสลายภายนอกนะครับ เทียบกับกล่อง Oculus Quest หนึ่งเนี่ยจะมันจะสั้นกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอากล่อง Oculus Quest หนึ่งให้ดูนะ นี่นะ กล่องจะยาวกว่า นี่นะครับ ยาวกว่า แต่ว่าเตี้ยกว่า ยาวกว่านิดนึงโอเค เรามาแกะกันเลยนะครับ ด้านบนเขียนว่าในกล่องนะครับ มี VR มี Touch Controller มีถ่านนะครับ สองก้อน Power Adapter Glass Spacer แล้วก็ Charging Cable นะครับ ทางด้านล่างนี่นะครับ มีที่ให้ดึงเพื่อแกะนะฮะ โอเคเลื่อนมานะครับผม ข้างในเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ มีสัญลักษณ์ของ Oculus นะฮะ เปิดขึ้นมา โอ้ จะเป็น controller สองอันนะครับ มีกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ภายในก็จะมี คู่มือนะฮะ ก็มีแท่นชาร์จนะครับ เป็น Type C ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะครับ ไม่ใช่ Fast Charge นะฮะ สิบ วัตต์ธรรมดา แล้วก็สาย ยู เอส บี ซี ไป ยู เอส บี ซี นะครับ เป็นสายสั้นนะ ไม่เหมือนของตัว Quest หนึ่ง นะครับ แถมมาเป็นสาย ห้า เมตร แล้วก็ หมดแล้วนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นตัว แว่น Oculus Quest สอง ของเรานะครับ แล้วก็มีตัวเสริม Spacer ของแว่นนะครับ โอเค ภายนอกทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับ รูปทรงรู้สึกจะเล็กเล็กกว่าตัว Oculus Quest หนึ่ง อยู่พอสมควรเลยนะฮะ เราแกะตัว Spacer ตรงนี้ ออกมา ตรงด้านหลังนี่เป็นที่ปรับนะครับ ความ ความแน่นของการรัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้รัดด้านหน้านะ ตัวสายรัดตัวนี้นะครับ จะเหมือนกับของ Oculus Go นะครับ การปรับระยะ ไอ พี วี นะครับ หรือระยะห่างระหว่างสายตาของเรานะครับ ก็จะปรับได้ สาม ระดับนะครับ โดยการเลื่อนตัวนี้นะครับ ไม่มีปุ่มให้หมุนเลื่อนด้านล่างเหมือน Oculus Quest หนึ่ง นะครับ เราต้องปรับที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเลขบอกนะครับ อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ลองปรับดูให้เรามองเข้าไปแล้วนะครับ มันชัดเจนสบายตามากที่สุดนะครับ ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ เปิด ที่กันรอยที่ตัวเลนส์ออกนะครับ แล้วก็ที่ตัว controller นะครับ ฝาปิดแบต เป็นแบบเขี้ยวล็อกนะครับ ไม่มีแม่เหล็กแล้วนะครับ แล้วก็แถมถ่านเป็น มิตซูบิชินะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกเลยนะ ก็พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ทั้งสองข้างนะฮะ โอเค ภายในกล่องก็มีอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของการเริ่มต้นใช้งานนะครับ เริ่มแรกเราเปิด ที่ตัวสวิตช์ด้านข้างนะครับ กดแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องจะเปิดขึ้นมานะครับ เราก็ ใช้ controller เนี่ยนะครับ ควบคุม เข้าละเข้าไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ ต่อ Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำการอัปเดตสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในตัว Oculus Quest สอง ของเราเนี่ยเขาก็จะทำมีกระบวนการ บอกนะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะใช้แอปพลิเคชันภายในมือถือของเราประกอบกับการ setup นะครับผม โดยที่เขาจะมีรหัสมาให้ภายในตัว Oculus Quest สอง ของเรานะครับ ในส่วนของท่านที่เคยมี Oculus Quest App อยู่แล้วนะครับ ภายใน มือถือนะครับ แล้ว ไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะครับ อย่างของผมนะครับ การเข้าไปครั้งแรกในการ pair นะครับ เราจะไม่เห็นตัว Oculus Quest สอง นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Play Store เนี่ย ก็จะไม่เห็นนะครับว่า มีให้อัปเดตนะครับ ให้ทำการนะครับ ลบแอป Oculus ออกไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้ว install เข้ามาใหม่นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่แอป Oculus แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Setting แล้วก็ เลือกไปที่ Pair New Headset นะครับ Oculus Quest สอง ก็จะขึ้นมาที่ด้านบนแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะทำการหาตัว Oculus Quest ของเรานะครับ แล้วเราก็กดรหัสที่อยู่ใน หน้าจอของ Oculus Quest สอง เนี่ยเข้าไปก็รอแป๊บหนึ่งก็จะเป็นการ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกไปนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มี Oculus Account นะครับ ก็ สามารถใช้ Account Facebook นะครับ ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ แต่มีข้อควรระวังนิดนึงก็คือว่าอย่าใช้ Facebook ที่เป็น ชื่อปลอมนะครับ Account ปลอม Account สำรอง เพราะว่า Oculus และ Facebook นะครับ มีนโยบายนะครับ ที่จะแบนนะครับ Account ที่เป็น Account ปลอมนะครับ ถ้าหากท่านทำการซื้อแอปต่างๆ โปรแกรมต่างๆ ภายใน Oculus Store นะครับ แล้ว ทาง Facebook พบว่า Account ที่ที่ท่าน pair ไว้นะครับ เป็น Account ปลอม Account นั้นจะถูกแบนนะครับ แล้ว ซอฟต์แวร์เกมต่างๆ ที่ท่านซื้อเอาไว้นะครับ ก็จะหายไปเลยนะครับ เสียเงินฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องระวังนะครับ ยังไงขอให้ใช้ Facebook จริงนะครับผม หลังจากที่ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน Oculus Quest สอง ของเราได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ในส่วนของรีวิว Oculus Quest สอง จัดเต็มและเปรียบเทียบกับ Oculus Quest หนึ่ง นะครับ เตรียมติดตามรอชมกันได้ใน PGS OON Channel ของเรานะครับ วันนี้เท่าที่แกะออกมานะครับ ก็ความประทับใจแรกเริ่มเลยก็คือว่ามันน้ำหนักเบานะครับ ดีไซน์สีขาวก็ดูดีนะครับ ตัว strap เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมลองใส่แล้วก็สบายดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแย่นะครับ แล้วก็ตัว cushion ตรงนี้นะครับ จะเป็นฟองน้ำที่ละเอียดกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ก็ถือว่า โดนที่ตัวผิวหน้าแล้วเนี่ยรู้สึก นิ่มนวลมากกว่านะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็ชัดเจนมากเลยทีเดียว คลิปนี้แกะกล่องและวิธีใช้งานเบื้องต้นของ Oculus Quest สอง ตัวนี้ก็จบลงประมาณนี้นะครับ และสำหรับท่านที่กำลังสนใจสั่งซื้อ Oculus Quest สอง นะครับ ตอนนี้ Amazon ยู เอส นะครับ ส่งที่ไทยแล้วนะครับ ราคาที่ได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมภาษีค่าส่งอะไรมาหมดแล้วนะครับ ผมมีลิงก์ซื้ออยู่ที่ description ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปชมกันได้นะครับ เช็คราคาเรทต่างๆกันได้นะครับผม และเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านกด subscribe กด like กดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ ทุกๆ subscribe ทุกๆ like มีความหมายกับ channel ของเราอย่างที่สุดเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้า วันนี้ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ